สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดทำอะไรสำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกทุกอย่างเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับคนดูที่ดูช่อง ห้า หรือคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆ เจอสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็ขอให้ห่างไกลโรคโควิดนะครับ กับโอไมครอน ร่ำรวยเฮงๆแข็งแรงนะครับ
ขอสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางไปเที่ยวที่ไหนอย่างปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยจากโควิดด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งไม่ดีก็ขอให้ลืม แล้วก็ทิ้งไว้ในปีนี้ค่ะ เริ่มปีใหม่ไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตั๊กและทีมงานสบายสไตล์มยุรานะคะ ขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้น มีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งมวล และพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต
สวัสดีปีใหม่แฟนๆททบห้าทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่าง เป็นปีทองของทุกๆท่านเลยนะคะ และตลอดทั้งปีนี้นะคะททบห้าก็ยังคงมีสาระและความบันเทิง มอบให้กับแฟนๆเหมือนเช่นเคย ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ดูททบห้ากดหมายเลขห้าค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้เป็นปีที่ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้า ประเทศชาติมั่นคง สถาบันหลักมั่นคง เป็นปึกแผ่นการเมืองสร้างสรรค์ ประชาชนเบิกบาน เศรษฐกิจฟื้นตัว ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆรายการช่อง ห้า ทุกท่านนะครับ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านสามารถฝ่าฟันวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปให้ได้ มีความสุขในทุกๆวัน ปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ